ฮัลโหล สวัสดีนะคะเพื่อนๆพบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ โอเคนะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิป Random ก็เหมือนเดิมนะ แม่หมอก็จะใช้น้ำมันว่านนะ <laughs> น้ำมันว่านของลักษมีมนตานะ มีรุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสามนะคะ วันนี้ขอทารุ่นหนึ่งแล้วกันนะ น้ำมันว่านรุ่นหนึ่ง น้ำมันว่านไก่แดงนะคะ อันนี้จะเป็นตอนแรกขวดนี้นะคะ จะอยู่ที่นะคะ ราคา ห้าเก้าเก้า เนอะ แต่ว่าตอนนี้แม่หมอลดทำโปรโมชั่นถึงสิ้นปีเหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถใช้ได้แบบนานหลายเดือนเลยนะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากได้ทักมานะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้จะให้แค่สิ้นปีเท่านั้น ส่วนน้ำมันว่านเทวดาหลงสวรรค์แล้วก็เทวดา เทวดาวะ น้ำมันว่านรุ่นไก่แดงผสมว่านดอกทองจะเป็นขวดใหญ่รุ่นเนี้ยไซส์ไซส์เนี้ยนะคะ จะลดไปจากราคาปกติขวดละสองร้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทักมาถามแม่หมอใน ไลน์ ไอ ดี แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า ส่วนสีผึ้งนะคะ ตลับหนึ่งก็จะลดราคาจากราคาปกติไปอีกร้อยบาทนะคะ เพราะนั้นจะถูกลงนะ แม่หมอจัดโปรให้ถึงสิ้นปีเท่านั้นเองนะ ทาเพื่อเสริมเสน่ห์นะคะ เสริม เขาเรียกอะไรอะเมตตานะคะ มหานิยมว่าไปนะ สีผึ้งนะคะ สีผึ้งก็จะมีส่วนผสมของว่านดอกทองเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ คราวนี้ใครอยากได้หินเกล็ดหินมงคลนะคะ ไปเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้ หรือว่าใส่ใส่เพื่อแบบดึงดูดพลังงานดีๆให้กับพวกเราก็ได้ อันนี้เป็นเกรด A นะคะ อันนี้เป็นอพาไทต์ผสมไพไลท์นะคะเพื่อนมีหลายอย่างที่ ที่หินที่แม่หมอทำออกมานะ เกรด A จะขาย จะมีโปรนะคะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ก็จะได้ราคาถูกมากๆนะ ทักมาแล้วกัน อันนี้เป็นหยกนะ มีจี้โอมด้วย หยก ผสมไพไลท์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความอุดมสมบูรณ์ความโชคดีเงินทอง ถ้าเรื่องความรักต้องเส้นนี้ เส้นนี้นะ rose quartz ผสมสตรอเบอรี่คอร์ดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นบุษราคำนะ ใครชอบตระกูลสีเหลืองๆ แต่งด้วย เฮมาไทต์เกี่ยวกับเรื่องเงินทองก็ทักมา อันนี้เป็นเกล็ดมังกรนะ เกล็ดมังกร สวยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นหยก อันนี้อันนี้อยากให้เพื่อนๆมีเส้นเดียวเอง เพราะว่าจี้โอมอะค่ะ แม่หมอจี้โอเนปาลอะแบบนี้มันเหลือแค่อันเดียวนะเพื่อนสวยมากๆ ใครเป็นเจ้าของหรือว่าเขาดึงดูดใครก็ทักมาแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นหยกใส่เพื่อความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความโชคดีนะคะเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆแม่หมอมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะนั้นขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้เห็นโลกได้ชัดขึ้นนะ คราวนี้ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของหินเกรดพรีเมียมนะคะ พรีเมียมก็โอ้โหแม่หมอมีเยอะนะ แต่ขอโชว์แค่ไม่กี่เส้นก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือ pink charoite นะคะ pink charoite หายากสวยสวยมากเลย pink charoite หายากนะเพื่อนๆ แล้วก็ปกติชาลอยจะออกสีม่วงๆ รอบนี้เส้นนี้จะออกสีออกชมพู ติดชมพูเข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นไหมนาคจักรพรรดิ ไหมนาคจักรพรรดินะคะ เป็นพรีเมียม ใครอยากได้ทักมานะจ๊ะ รวมทั้งอันนี้เป็นทัวมารีน ความรักหรือว่าความสุข ความหมายดีมาก ทัวมารีนจะมีหลายสีเนาะ แต่ละสีจะมีความหมายของเขา ใครอยากได้ทัวมารีนทักมา จริงๆแล้วพรีเมียมแม่หมอมีเยอะนะ แต่ขอโชว์แค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะไปอัดคลิป random ให้เพื่อนๆ คราวนี้ใครอยากจุดเทียนนะคะ เราจะจุดเทียนกันในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ คนที่ตอบคำถามมาในคลิป random เมื่อคืนนี้แม่หมอมีรายชื่อแล้ว เดี๋ยวเหลือแค่จับฉลากว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลจุดเทียนฟรีกับแม่หมอนะคะ คือเทียนนพเก้านะคะ รอบแรกเราทำเราตั้งคำถามไปเหมือนคลิปเมื่อคืนนี้แล้ว แล้วมีผู้ตอบถูกแล้ว แล้วก็จดชื่อมาแล้วนะคะ เหลือแต่ประกาศรายชื่อเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะมีทำให้อีกนะคะ จนถึง เอ่อแม่หมอจะแจกอีกหนึ่งแท่ง เอ่อหนึ่งแท่ง หนึ่งชุดสิ เพราะว่า ชุดหนึ่งมีสามแท่งนะ เทียนนพเก้านะ แล้วใครอยากได้เทียนที่ราคางบประหยัดก็มาจุดเทียนนพเก้ากันได้นะ จะมี ในหนึ่งชุดจะมีสามแท่ง ลดเคราะห์รับโชคและสืบชะตานะคะ โอเคเลย เพราะว่าในเวลาทำพิธีแม่หมอก็จะมีวิธีของ เอ่อของเราเองในการสวดเนาะ สวดมนตาให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วใครอยากจุดเทียนอื่นๆนะ ราคาเทียนก็จัดโปร เทียนราคาปกติ เท่าไหร่ลดไปแท่งละร้อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่เหลือแท่งละร้อยนะคะ ลดไปอย่างแท่งละร้อยนะคะ เท่านั้นเองนะ เข้ามาทักใน ไลน์ ไอ ดี แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า เทียนยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นรีบทักมาแล้วกันนะ เพื่อที่จะได้เทียนที่คุณต้องการนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อพระลักษณ์นะ เทียนพระลักษณ์ เทียนพระแม่ลักษมี เทียนอินหลวงอินแก้ว เทียนเศรษฐีเรือนคำนะคะ <laughs> ขำหน้าตัวเองใส่แว่นนะ อ่ะ งั้นไม่ใส่ละ เดี๋ยวแม่หมอเอาออกก่อน แล้วก็ใครอยากได้แผ่นทอง อ่า ใครอยากได้แผ่นทอง มีลายหลายลายมากๆนะคะ มีพลังขององค์เทพจริงไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราจะเปิด แรนดอมกันเลยในวันนี้นะ ค่ะเพื่อนๆ เราจะเปิด Romance Angel ให้เพื่อนๆก่อนนะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูเป็นยังไงเอ่ย Romance Angel บอก Healing Family Issue มันเกี่ยวกับคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้ที่มีปัญหากันอยู่ก็ได้นะคะ กรณีที่หนึ่งนะ เป็นคนที่เคยอยู่ในครอบครัวเดียวกัน กรณีที่สองมีเกี่ยวกับเรื่องเด็กๆนะคะ มีความสัมพันธ์ที่มีลูกด้วยกัน หรือว่าความสัมพันธ์นี้รู้จักกันมายาวนานตั้งแต่คุณเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ ไม่ต่ำกว่าหกปีสิบปีได้ อ่ะ ความสัมพันธ์ชิ้นเดือนหนึ่งละ มีความเกี่ยวพันอะไรกับเด็กๆกับพวกคุณ หรือพวกคุณรักกันจากการที่เขาเห็นคุณเป็นคนที่น่ารักสดใสเหมือนเด็ก ทำตัวเหมือนเด็ก หรือคุณกับเขาเนี่ยอายุรุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆกันนะ บวกลบไม่เกิน สองสาม ปีได้เหมือนกันนะ แล้วมันมีบางอย่างที่ playfulness คุณและเขาจะมีโอกาสได้กลับมาใกล้ชิดกัน กลับมารัก กลับมาสานสัมพันธ์กันได้ กลับมานั่งชิงช้า ใครที่เคยไปนั่งชิงช้าด้วยกันไกวให้กัน อ่าไม่แน่ คราวนี้เดี๋ยวมีโอกาสที่เขาจะคนนั้นจะกลับมาหาคุณได้นะคะ playfulness นะคะ คราวนี้เรามาดูที่ Romance Angel Angel Answer บ้าง อ่า Angel Answer นะ นางฟ้าอยากบอกอะไรเพื่อนๆ นางฟ้าอยากบอกอะไรคนที่เข้ามาดูคลิป random ในวันนี้ อ่า เป็นไง no no คืออะไรนะ no คืออะไร Success โอเค ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่มีทางกลับมาแล้ว เรารักกันไม่ได้หรอก เราจบกันไปอย่างที่คุยกันไม่รู้เรื่อง ไพ่นางฟ้าบอกไม่จริงนะ no ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ความสัมพันธ์นี้ success มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลา มีโซ่ทองคล้องใจอยู่ คุณจะได้รับการ improving นะคะแม่หมอไม่ได้ใส่แว่นนะ improving health มันจะหมายถึงว่า ข้างในของพวกคุณจะได้รับการแก้ไขการเยียวยาการปรับปรุงการ ทำให้มันดีนะคะทำให้มันดีหรือการเชื่อมต่อหรือ เข้าใจในกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันยังไม่ใช้เวลานี้ not the right time บางคนบอกว่าทำไมอ่ะเขาหายไปนานแล้วทำไมมันถึงชักช้ายืดเยื้อจนความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่น่าจะไปต่อได้แล้วนะ กรณีที่หนึ่งคือคนที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกันและมีลูกด้วยกัน กรณีที่สองคือพวกคุณมีอายุไล่เลี่ยกันและอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาตั้งแต่วัยเด็กหรือยาวนานได้เหมือนกันนะคะ แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วพวกคุณอ่ะจะมีช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกได้อยู่ romance ถ้าคิดว่ามันจะกลับมารักกันไม่ได้น่ะมันไม่ใช่นะ no ขึ้นมาใบแรกคือไม่ใช่ในสิ่งที่พวกเธอคิดนะ ยังรักกันได้อยู่นะคะ แล้วก็ มันอาจจะไม่ใช่เวลานี้เท่านั้นเองนะ บางทีอาจจะต้อง มีบางอย่างที่ต้องฮีลใจนะ คราวนี้เรามาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรเพื่อนๆ เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ ในการอ่านทาโร่นะคะ อยากรู้ว่าเขาต้องการบอกอะไรเพื่อนๆนะเวลานี้ เขาต้องการบอกอะไรเพื่อนๆในเวลานี้ คนคนนั้นของคุณต้องการไว้ Queen of Coin จริงๆแล้วเธอกับฉันนะมันก็เป็นคนที่เข้ากันได้มานานละ แล้วมันก็ไม่มีใครที่จะเหมาะสมคู่ควรกับเราทั้งคู่ไปมากกว่ากันละ ยังไงเธอก็คืออยู่ในใจของฉันแล้ว ความมั่นคงความรักครั้งนี้นะ มีคนที่เกิดปีงูได้ ปีมะโรงมะเสงได้ หรือชาวมังกรได้ รู้สึกว่า เราทั้งคู่อ่ะมันตกหลุมรักซึ่งกันและกัน หรือเขารู้อยู่แล้วว่าคุณคือคู่ของเขา ไม่ว่าเขาจะทำตัวยังไง หรือว่าห่างเหินกันแค่ไหน แต่สักวันคุณแล้วเขาต้องกลับมาเป็นคู่กันเห็นไหม ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาปล่อยชิลอะค่ะ The Fool เป็นการที่แบบหลั่นล้าใช้ชีวิตหลั่นล้าไม่ได้เหมือนจะไม่ได้สนใจอะไรพวกคุณนะนะ เป็นช่วงเวลาที่เขาอยากอิสระในความรักความสัมพันธ์หรือว่าอยากสันโดษ แต่ว่าสักวันหนึ่งเขารู้อยู่แล้วว่า ยังไงฉันเนี่ยก็ต้องมาคู่กับเธอ ยังไงฉันก็หนีเธอไม่พ้นหรอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันให้เหนื่อย เพราะยังไงฉันก็เลือกเธออยู่แล้วเนี่ย Eight Eight of Swords ยังไงฉันก็ต้องเลือกเธอ มันเหมือนแบบฉันฉันก็ต้องเลือกเธออยู่แล้วด้วยความที่แบบพวกคุณคือคู่กันหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ในความคิดของเขาหกถ้วยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีหรือ หก ปีขึ้นไปก็ได้นะคะหกถ้วยเขาจะกลับมาง้อกลับมาหาคุณอะยังไงอะผ่านไป หก เดือนหรือว่า เอ่อเวลาความสัมพันธ์นี้มันนานแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้ก็จะกลับมาในมาขอโอกาสคุณในวันที่คุณ Page of Coins เนี่ยอยากจะขอโอกาสคุณแต่ว่ากลับมาตอนที่แบบเหมือนกับเขายังไม่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรหรือว่ามีเรื่องราวที่เขาจะต้องกลับมาให้คุณฮิวใจอะไรว่าไป แต่ว่าวันนั้นน่ะที่เขากลับมาคุณอาจจะรู้สึกเป็นอิสระเนาะ The World ใช้ชีวิตแบบชีวิตใครชีวิตมันแล้ว คุณไม่ได้โฟกัสถึงเขาแล้วนะคะ แต่ว่าคนคนนี้จะกลับมานะ ยังไงก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอก แต่เขาช้านะ King of Pentacles Knight of Pentacles นะ เนาะ แต่ว่าการกลับมาของเขามันดีอย่างคือมันจะไม่ทะเลาะกันละห้าดาบกับหัว พวกคุณจะเลิกทะเลาะกันนะคะ แต่เขาจะมีความพยายามในการที่จะไปต่อกับคุณนะ คุณจะได้เห็นถึงความพยายามเขา พวกคุณจะไม่ toxic แล้วล่ะ สามดาบกับหัว จะไม่มีเรื่องรักสามเศร้าหรือการไปเลือกคนอื่นมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะ อืม อ่ะ โอเค เขาจะกลับมาขอโอกาสพูดคุย กลับมา เอ่อ รักคุณ